สวัสดีครับผม พบกับผมอีกครั้งนะกับ Whatta Fak Cash and Review นะกับคลิป Special นะผมว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะที่มอบให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ Subscribe ผมและตอนนี้ก็ ยอดวิว 100,000 นะฮะแล้วก็ฉลอง 100,000 วิว ตอนนี้ 150,000 แล้วนะฮะโอเค มาดูกันเลยดีกว่า Warning นะฮะก็มีคำเตือนบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับนะมีความน่ากลัวเป็นพิเศษ ดังนั้นสตรีมีครรภ์คนแก่คนชรา และก็คนที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรจะอ่านหรือรับชมนะครับ โอเค มากันต่อเลยนะ กับ My Story Sketch 2011 บองชิองบองชิองดงบองชิองดอง ghost นะ เขียนและบรรยายโดยฮองแลง โอเคณเวลา 5 ทุ่ม 20 ฉันพยายามพาตัวเองกลับบ้านหลังจากเลิกเรียนภาคค่ำ แต่ก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเมื่อมองไปรอบๆ ไม่เห็นใครเลยมีก็แต่อพาร์ตเมนต์ของฉัน แต่ก็ช่างมันเถอะ ด้วยความรู้สึกกลัว ฉันจึงพยายามมองไปที่พื้นขณะเดินกลับบ้าน ทันใดนั่นเองก็มีเงายื่นมาที่หน้าของฉัน ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีใครเลยก็ตาม ฉันเลยเงยหน้าขึ้นมอง แล้วฉันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ข้างหน้าของฉัน เธอดูแปลกมาก ฉันสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า เธอคือคนพิการ ฉันเดินเข้ามาใกล้เธออย่างช้าๆ จนรู้สึกว่าสามารถจับและมองเห็นเธอได้ชัดมาก เธอ สวมชุดนอนสีชมพู ผมของเธอรุงรังมาก <laughs> ผมของเธอยุ่งเหยิงมาก มันรู้สึกขนลุกจนทำให้ฉันเดินไม่ออก ฉันคิดว่าฉันไม่ควรเดินผ่านหรือเข้าใกล้เธอไปมากกว่านี้ ไอ้สัตว์ โอ้ โอ้ชิต โอเค โอเคนะ นะกลับมาอีกครั้ง โอเคนะ I force here โอเค นะฉันตัวแข็ง <laughs> ไม่ใช่ฉันตัวแข็ง โอ้เพี้ยนหมดเลยเนี่ย ฉันตัวแข็งจนไม่ โอเค โอเค 3 2 1ฉันตัวแข็งจนไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้ Where is my baby? <laughs> เฮียน่ากลัว ลูกของฉันอยู่ที่ไหน ลิ้นของฉันขยับไม่ได้เมื่อได้ยินคำถามของเธอ โอ้พระเจ้าจีส ฉันไม่รู้สึกแม้แต่กระทั่งความคิดตัวเอง ความรู้สึกหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวฉัน ฉันชี้ไปไกลที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ อยู่ตรงนั้นค่ะ ฉันแค่อยากให้เธอไปไกลๆฉัน หลังจากนั้นเธอก็เดินตรงไปจุดที่ฉันชี้ สุดท้ายฉันก็มองไม่เห็นเธออีก ความกลัวทำให้ฉันอยากจะวิ่งไปพร้อมกับคอนเวิร์สจีนแดงไกลจากอพาร์ตเมนต์ที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ณ วินาทีนี้ฉันไม่คิดอะไรทั้งสิ้น ฉันแค่อยากจะวิ่งไปที่ที่มีผู้คนอยู่รอบๆตัวฉัน At the moment เท่านั้นเอง She is not here. เธอไม่ได้อยู่ที่นั่น <laughs> She is not here. เฮ้ยเครียดเลยว่ะ เจอแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ย เครียด ขอบุหรี่2ตัวครับ <laughs> โอเค มา 3 2 1 จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหี้ย โอ้ย โอ้ยสัส ไม่เท่าไหร่วะคุณผู้ชม ชิวๆมาก เด็กๆอ่ะแถวบ้านเด็กๆ โอเค ฉันจำอะไรไม่ได้เลย หลังจากนั้น ฉันได้ยินแค่เสียงเพื่อนบ้านที่เจอตัวฉันอยู่บนพื้นนะ แล้วก็พาฉันไปที่บ้านของฉัน โอเค ที่อพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ในบองชิอองดอง ชิกัวน่าอากู อากู อากู นะซีออน ไม่ใช่ดิ โซ อ๋อ โซ กรุงโซนั่นเอง นะ 33 year old woman อ๋อ อายุ 33 ปีนะ ได้ทำการกระโดด off apartment and die on the spot อ๋อ ได้โดดบันจี้จัมป์เล่นนะฮะ ทำการทดลองบันจี้ ไม่ใช่นะ ได้ทำการกระโดดฆ่าตัวตายนะ ซึ่งมีชื่อที่ พวกคนอื่นเรียกว่า ก็คือชื่อเล่นนั่นแหละ เรียกว่าโชนะฮะ ถูกค้นพบโดย a fan she is lost นะ เธอได้สูญเสียลูกสาวเฮอเนาะ ผู้หญิง เฮอ custody ในวัย2ขวบ โอเค แล้วหลังจากนั้นเธอจึงตัดสินใจ commit ฆ่าตัวตาย โอเคนะ โอเค After that incident Show see หลังจากนั้นนะโชก็ดูเหมือนว่าโชเนี่ยจะเดินรอบๆอยู่อพาร์ตเมนต์ ทุกเวลานะ several time เป็นประจำนะ รอบๆอพาร์ตเอ่อรอบๆอพาร์ตเมนต์ After that incident Show was seen walking around this apartment complex several time โอเค มันก็พูดซ้ำนี่ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคนะฮะ ก็จบไปก็ <laughs> เนี่ย ลิงก์เนี่ยนะ ถ้าใครอยากเล่นก็เข้าไปเล่นนะฮะ ซึ่งคลิปของผมได้ทำการบันทึกเวลา 16:40 ก็คือ 4:40 วันที่ 25 เดือน 11 ปี 55 หรือ 2012 โอเค ใครอยากเล่นก็เนี่ยนะ ใครอยากจะเข้าไปอ่านแบบด้วยตัวเองก็ตามลิงก์ข้างบนเนี่ยนะ ที่เนี่ย comic.naver.com webtoon โอเคนะฮะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ